สวัสดีครับ วันนี้พบกับ อาร์คบูตอนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการจับเจ้าเล็บยาวที่ได้มาจากดันเจี้ยนนะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าเจ้าเล็บยาวเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ถ้านอกจากไม้แล้วก็ไฟเบอร์แล้ว ก็ยังมี rare flower นะครับ ที่เป็นดอกไม้หายากนั่นเองนะ งั้นผมจะไปที่แท่นชุบชีวิตเลยเนาะ เพื่อที่จะชุบเล็บยาวขึ้นมาจับกันนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็มาถึงที่แท่นชุบชีวิตของผมแล้ว ของที่ผมเตรียมไว้ก็จะมีประตูหินและก็เสาหินที่เอามาโอบล้อมไว้นะครับ และผมว่าวิธีนี้มัน work ถ้าใครที่ยังไม่เคยจับสัตว์ประเภทที่ดุร้ายหน่อยก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะตัวใหญ่เท่ากีก้านะครับ เพราะกีก้าเนี่ยเท่านี้เอาไม่อยู่ต้องประตูใหญ่กว่านี้ แต่ก่อนอื่นผมจะทำเสาอีกเสาก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เจ้าเล็บยาวมันออกมาข้างนอกได้ เพื่อไปอุดรูประตูจริงๆแล้วกรงนี้ผมทำขึ้นตั้งแต่จับอัลโลดันเจียนแล้วนะครับ แต่เสียดายที่ผมไม่ได้ทำคลิปช่วงนั้นนะ เจ้าอัลโลเนี่ยเวลสูงมาก โอเค ทีนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว แล้วมาชุบเจ้าเล็บยาวเพื่อขึ้นมาจับนะกันนะครับ ลูกดอกที่ผมใช้ก็จะเป็นลูกดอกแมงกะพรุนเหมือนเดิมนะครับ มันใช้ง่าย ใช้ง่ายแต่หายาก เดี๋ยวผมขอหาชิปเจ้าเล็บยาวก่อนนะ นี่ไง มา มาแล้วครับทุกคน ดูเวลนะ ขอดูเลเวลหน่อย อ๋อ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ค่าสลบ ค่าสลบอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะ ถือว่าสูงอยู่นะ มา ขอยิงสัก ยี่สิบ ลูกนะครับ น่าจะล้มอ่ะ นี่เห็นไหมครับทุกคน เราทำแบบนี้มันก็ไม่สามารถออกมาตีเราได้อะ เอาจริงอ่ะ เจ้าเล็บยาวจากดันเจียนเนี่ยตีแรงมากนะครับ การโจมตีของมันเนี่ย damage เข้าที่ ห้าสิบสอง เลยนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เวลสูงอะ ไม่รู้ค่าโจมตีเท่าไหร่อะ โอเค ค่าสลบเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมายิงมันต่อ อีกสัก เก้า ลูกถึง สิบ ลูกได้มั้ง ดูมันเริ่มหนีแล้วนะครับทุกคน น่าจะเริ่มใกล้สลบแล้ว ขอส่องดูค่าสลบหน่อยแล้วกัน โอเค ทีนี้มันก็ล้มแล้วนะครับ ผมก็จะใส่แมงกะพรุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รอให้ค่าหิวมันเพิ่มเยอะๆ เล็บยาวเนี่ยเหมือนจะกินเยอะอยู่นะ ผมต้องรอนานมากนะครับ ดูจากที่จับตัวก่อนนะ ผมยังใช้เวลาไปสองวันในเกม แต่ตัวนี้ผมยังไม่รู้อะ รอดูเรื่อยๆนะครับ เรามาดูค่าสแต็กกันมันครับ เลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ส่วนโจมตีอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ตีเข้าทีเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเลยเนี่ย เลือดผมเนี่ย ไม่ถึง สามร้อย ด้วยซ้ำอะ โอเค และผมก็ใช้เวลามาสองวันแล้วนะครับ ที่จะรอเจ้าเล็บยาวเนี่ย ไปดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมได้ก็ได้กดแมงกะพรุนไปเยอะมาก เหลือแค่ห้าสิบเนี่ย ค่าหิวมันลดไปนิดเดียวเองอะ แต่ผมไม่รอแล้วผมจะจับมันเลยนะครับ ผมจะใส่ kibble เข้าไปเลยนะ kibble ที่มันชอบก็คือของเจ้าเมกาโลซอรัสนะครับ ผมได้ไปซื้อมาจากโต๊ะ kibble เมื่อกี้ มาจะกินกี่ลูกอะ หนึ่งลูกได้เลยนะครับ สุดยอดเลย คราวก่อนเนี่ยผมจับด้วยผลไม้ด้วยเบอร์รี่อ่ะ กินช้ามากอะคราวนี้คิดเบิลนะรู้สึกว่าจะเร็วกว่ากันเยอะเลย ตัวนี้เป็นตัวเมียด้วย ตัวที่ผมอยากได้ด้วยครับ มาดูค่า stat มันกันดีกว่าครับ ว่าเพิ่มมาเท่าไหร่ เลือดเด้งขึ้นมา หนึ่งหมื่นหกพัน โจมตี เจ็ดร้อยสี่สิบสาม อู้ถือว่าเยอะนะ งั้นผมจะพามันไปฟาร์มหา rare flower เลยนะครับ เพื่อไม่ใช่การเสียเวลาเนาะ โอเค งั้นเราไปกันเถอะนะ อืมมันดูสวยไหมครับทุกคน ดูดิ โอเค ผมจะขนมันไปด้วยนกยักษ์นะครับ ใช้วิธีนี้ง่ายกว่า ที่จะพามันเดินไปไม่ถึงสักที โอเคครับ ทีนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่ที่จะฟาร์ม rare flower แล้วนะครับ นั่นก็คือป่าอเมซอนข้างๆเนี่ยครับ เอาละงั้นผมจะพามันไปฟาร์มเลยแล้วกันนะ จริงๆแล้วตามต้นหญ้าแบบนี้มันมีหมดนะครับ แต่ผมขอเข้าไปฟาร์มข้างในดีกว่าเนาะ นี่เราก็จะได้มาจากต้นหญ้าแบบนี้นะครับ โดยการเลื่อนเจ้าจระเข้ยังพูดไม่จบเลย นี่ไง โดนตบแล้ว เนี่ยแบบนี้นะครับ เลื่อนเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ มันจะเป็นการฟาร์ม ทำไมหมีมากัดเรา ฮะผมจะไม่ฆ่ามันนะ ผมจะหนีก่อน มันยังตามผมไม่เลิกนะ โอเค ผมต้องฆ่ามันแล้ว เวลร้อยแปดสิบซะด้วย นี่ไง โดนตบง่ายๆ เล็บยาวเนี่ยโหดมากนะครับ มาเรามาฟาร์มหา rare flower กันต่อ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตรงนี้ไม่มี โอ๊ย อะไรต่อยวะ ไม่เห็น ผมว่าปิงแน่ๆเลย น่าจะใช่อ่ะ ปิงแน่เลย ต้องระวังด้วยนะครับ เข้ามาในป่านี้ปลิงเยอะ ดูยากด้วยวะ และวิธีเอาปลิงออกเนี่ยก็ไปอยู่ใกล้กองไฟนะครับ แต่สำหรับถ้าสัตว์เราโดนปลิงจับแบบนี้ มันก็จะให้เราหยิบออกเองได้อะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว อ้าว ทีนี้เจ้าคาโน่ มาดิ มา แตกไปแล้วครับ เจ้าคาโน่ อย่าห้าว ทีหลังอย่าห้าว โอเค ทีนี้เรามาเข้าโหมดหาของเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยผมยังไม่เจอหญ้าแถวนี้ เพราะผมฟาร์มไปแล้วเมื่อกี้ งั้นผมจะเดินหาเรื่อยๆนะ จริงๆแล้วหญ้าแบบนี้มันมีแค่ป่าเมซอนแล้วก็ป่าแดนหิมะเท่านั้นนะครับ ที่อื่นไม่มีนะ เพราะผมไม่เคยเห็น เอ้า เจ้าคาโป คาโปแล้วก็ซาโค มา มาเลย มากันเป็นสิบพี่ก็ไม่ว่า มา แตกให้หมดเลย นี่ เนี่ยเราใช้หาไฟเบอร์ก็ได้นะครับ แต่ทุกคนคงจะรู้หมดแล้วเนาะ เอาเจ้าแกลิมิมัส โดนลูกหลง โทษเลย โอเค ผมขออัพเป็น damage โจมตีเนาะ เพราะผมเนี่ยชอบให้สัตว์ผมเนี่ยตีแรงๆอ่ะ จะได้ไม่แพ้ใครอ่ะ อ่ะ ผมรู้แล้วว่าผมลืมอะไร ผมลืมเอาปลิงออกจากมันนี่เอง เนี่ยมันขึ้นรูปหยิบอยู่นะครับ มันให้หยิบออก เนี่ยเรากดปุ๊บ ปลิงก็หายปั๊บเลยนะครับ เนี่ยในตัวเราก็ไม่มี วิธีเอาปลิงออกจากสัตว์นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ คนที่รู้แล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ เนี่ยปลิงหายแล้วครับ เนี่ยเราฟาร์มแบบนี้เรื่อยๆ เราก็จะได้ rare flower ขึ้นเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ตั้งป้อมปืนด้วยนะครับ แต่ต้นนั้นนะต้องเอาไปปลูกเอาด้วยนะ แต่ผมมาคราวนี้เพื่อที่จะหา rare flower เท่านั้นนะ โอเค ทีนี้เราก็ได้ rare flower มาเยอะแล้วนะครับ ผมคงจะพอแค่นี้แหละนะ แค่มาทำให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ สำหรับมือใหม่ด้วย คนที่รู้แล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ